Today we're gonna see how they make dumpling เหรอ Make dumpling. <gasps> Look.
ภาษาจีนเรียกว่าเจียวจื้อ
เจียวจื้อ
เจียว เจียวจื้อก็คือเกี๊ยว
นี่นะคะ ไส้อะไรอ่ะไส้กุ้ยช่ายใช่ไหมอาจารย์ปอย
ไม่ใช่ไส้กุ้ง
เซียวหวางเจียว เซียวหวางเจียวก็คือ
คือไส้กุ้งนี่นี่นี่กุ้งเป็นตัวตัวเลยเห็นปะเห็นปะ มองไม่เห็นได้เลยอ่ะ
Shrimp, shrimp, shrimp.
นี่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 
They call it shrimp.
นี่เห็นปะกุ้ง ตัวใหญ่มาก
Shrimp dumpling อ่า dumpling คือภาษาอังกฤษเนาะโอ้นั่นน่ะ
นี่
แน่แล้วค่ะ นี่
เขากำลังทำข้างหลังเลยเห็นไหมคะ
อ่า
ปั้นสดๆแบบนี้เลย อืม ต้องกินร้านแบบนี้ด้วยนะ ร้านที่เป็นแบบสีแดงๆอ๋อนี่ไง
นี่ได้ลูกคู่
สงต้าเย่
เดี๋ยวก่อนนะคะกล้อง
เห็นไหม เนี่ยค่ะอันนี้ชื่อยี่ห้อร้านนี้ส่งต้าเย่มากินได้ที่ หลังมอนะคะมากินได้ที่หลังมอกุ้ยโจวต้าเฉวย
อืม คือไส้คือทะลักมากนะคะ
ใช่ คุ้มมากค่ะนี่ปั้นสดๆเลย
จริงๆเป็นหนึ่งอาชีพนะ
ใช่เนี่ยคือหนึ่งในตรงกัวเหวินว่าเลยนะเพราะว่ามันจะไม่ได้แบบ คือคนจีนเขาจะชอบกินเกี๊ยวเนาะเพราะว่ามันอิ่มด้วยแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรเป็นวัฒนธรรมของเขาอะค่ะแล้วมันจะมีช่วงเทศกาลกินเกี๊ยวด้วยนะจะเข้าช่วงเดือนธันวาอะไรประมาณเนี้ยเนาะคนจีน
แต่ว่าความแปลกของเกี๊ยวที่นี่ก็คือว่ามันไม่มีซุป
ใช่
<laughs> เราต้องกินเกี๊ยว
มันเป็นแบบเกี๊ยวแห้ง
literally เกี๊ยวอะค่ะ dumpling เลยนะคะ
ใช่
คือถ้าจะสั่งซุปจะกินเกี๊ยวน้ำก็จะต้องสั่งแบบอย่างนี้
อันนี้มี
เนี่ยใช่ไหมต้องสั่งแบบซุปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่นี่เป็นซุป
extra one
อันนี้เป็นซุปข้าวโพดนะคะแล้วก็ใส่กระดูกหมูยี่หมี่ขายกู่ทาง
เออ เออ แต่ว่าถ้าจะแบบอ่ะคนที่แบบกินเยอะๆหน่อยก็จะเป็นแบบ
เมี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว
เหมือนบ้านเราเนาะใช้ซีหมี่เกี๊ยวนี้แบรนด์แบบใช้ซีหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีน้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้
เออ
ต้องมองเห็นไหมล่ะเห็นน้ำเต้าหู้เออ มันไม่ต้องหน้ามันก็จะงง
น้ำเต้าหู้คือโต้เจียง โต้เจียงคือน้ำเต้าหู้
Soy milk ก็คือน้ำเต้าหู้ soy milk in English โอเค
อือฮึ
Two language today. That's it. Bye.
บาย
ไปแล้วบ๊ายบาย再见
再见。
再见。